ใจหายวาบ หุ้นค้าปลีกดิ่งเหวเกิดอะไรขึ้นกับ PAXT และ CRC นักลงทุนหลายท่านคงตกใจไม่น้อยเมื่อเห็นหุ้นกลุ่มค้าปลีกพากันร่วงระนาว เมื่อวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยเฉพาะ PAXT และ CRC ที่นำทีมลงอย่างน่าตกใจ แต่สาเหตุที่แท้จริงคืออะไรกันแน่ มาเจาะลึกเบื้องหลังปรากฏการณ์นี้ไปพร้อมๆกันครับ ภาพรวมตลาดหุ้นค้าปลีก วันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีตลาดหุ้นไทย เปิดมาในช่วงเช้าก็พบกับความผันผวนในกลุ่มค้าปลีกอย่างเห็นได้ชัดเจนหุ้นหลายตัวปรับตัวลดลงอย่างมีนัยสำคัญ ดังนี้ครับ PAXT ร่วงหนักถึง หกจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ลดลง หนึ่งจุดสามศูนย์ บาท มาอยู่ที่ราคา สิบแปดจุดเจ็ดศูนย์ บาท เรียกได้ว่าใครถืออยู่มีอาการ และนี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่เราจะเจาะลึกกัน CRC ตามมาติดติดลดลง สามจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ บาท ราคาอยู่ที่ ยี่สิบจุดสองศูนย์ บาท โอ เอส พี ลดลง สองจุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ หรือ ศูนย์จุดสี่ศูนย์ บาท ราคาอยู่ที่ สิบห้าจุดสี่ศูนย์ บาท Global ลดลง สองจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ หรือ ศูนย์จุดหนึ่งห้า บาท ราคาอยู่ที่ หกจุดศูนย์ห้า บาท ซี พี On ลดลง สองจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ หรือ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ บาท ราคาอยู่ที่ สี่สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ บาท โดโฮมลดลง สองจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ หรือ ศูนย์จุดศูนย์แปด บาท ราคาอยู่ที่ สามจุดแปดสี่ บาท เอช เอ็ม Pro ลดลง หนึ่งจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ บาท ราคาอยู่ที่ หกจุดหนึ่งศูนย์ บาท บี เจ ซี ลดลง หนึ่งจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ หรือ ศูนย์จุดสองศูนย์ บาท ราคาอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดหกศูนย์ บาท เจมา ลดลง หนึ่งจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ หรือ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ บาท ราคาอยู่ที่ เจ็ดจุดหนึ่งห้า บาท PAXT พระเอก หรือผู้ร้าย ของเรื่อง หุ้น PAXT ร่วงหนักขนาดนี้มีสาเหตุมาจากอะไร นักวิเคราะห์หลายท่านชี้ไปที่ผลประกอบการไตรมาส สาม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ออกมาน่าผิดหวังอย่างแรง กำไรสุทธิลดลงอย่างมาก และที่สำคัญคือ พลาดเป้า ที่ตลาดคาดการไว้แต่ตรงนี้แหละที่น่าสนใจ เพราะการพลาดเป้าอาจไม่ได้หมายความว่าบริษัทไม่ดีเสมอไปอาจมีปัจจัยภายนอกที่ควบคุมไม่ได้เข้ามากระทบก็ได้ เจาะลึกผลประกอบการ PAXT ไตรมาส สาม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตัวเลขที่ทำให้ใจหาย ผลประกอบการไตรมาส สาม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของ PAXT รายงานกำไรสุทธิเพียง หนึ่งจุดแปดหก ล้านบาทเท่านั้น ตัวเลขนี้ลดลงถึง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน วาย โอ วาย และที่สำคัญคือต่ำกว่าที่ตลาดคาดการไว้ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดไว้ถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว แล้วทำไมนักวิเคราะห์ถึงคาดการผิดพลาดมากมายขนาดนี้ นี่คือประเด็นที่ชวนให้คิดต่อครับ ปัจจัยที่กดดัน PAXT อะไรทำให้ผลงานไม่เป็นอย่างที่คิด กันหทัยศรัทธาหัวหน้านักกลยุทธ์การลงทุนบริษัทหลักทรัพย์ ซี จี เอส International ประเทศไทย ให้ข้อมูลว่าปัจจัยหลักที่กดดันผลประกอบการของ PAXT คือ ความอ่อนแอของธุรกิจทั้งค้าส่งและค้าปลีก ทั้งสองส่วนนี้ต่างก็มีปัญหา อัตรากำไรขั้นต้น Gross Margin ที่ลดลง เคยสูงถึง สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ไตรมาสนี้ลดลงไปอีก ค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารที่เพิ่มขึ้น ทำให้กำไรหดหายไปอีก Gross Margin สำคัญอย่างไร Gross Margin คือสัดส่วนของรายได้ที่เหลือหลังจากหักต้นทุนขาย Cost of Goods Sold หรือ คอ จี เอ เอส ยิ่ง Gross Margin สูง บริษัทก็ยิ่งมีกำไรจากการขายสินค้ามากขึ้น แต่ถ้า Gross Margin ลดลงแสดงว่าบริษัทอาจมีต้นทุนที่สูงขึ้น หรือขายสินค้าได้ในราคาที่ต่ำลง ซึ่งส่งผลกระทบต่อกำไรโดยรวม ค่าใช้จ่ายในการขายและบริหาร เอส เจ เศร้าทำไมต้องเพิ่ม เอส เจ คือค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินงานธุรกิจ เช่นค่าการตลาดค่าเงินเดือนพนักงานค่าเช่าพื้นที่และอื่นๆ ถ้า เอส เจ เพิ่มขึ้นอาจเป็นเพราะบริษัทกำลังลงทุนเพื่อขยายธุรกิจหรืออาจเป็นเพราะมีค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้น มุมมองนักวิเคราะห์ โอกาสในการลงทุนยังคงมีอยู่ แม้ว่าผลประกอบการไตรมาส สาม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของ PAXT จะไม่น่าพอใจนัก แต่กันหทัยศรัทธามองว่าไตรมาส สาม มักจะเป็นช่วง low season ของธุรกิจค้าปลีกอยู่แล้ว ดังนั้นการลงทุนในหุ้นกลุ่มนี้ควรรอจังหวะที่เหมาะสม โดยคาดว่าผลประกอบการไตรมาส สี่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะดีขึ้นบ้างจากปัจจัยบวกต่างๆ เช่นโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจของภาครัฐอย่าง คนละครึ่ง พลัส แต่ตรงนี้ก็ต้องระวัง เพราะโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจอาจช่วยกระตุ้นยอดขายได้ในระยะสั้น แต่ในระยะยาวอาจไม่ยั่งยืน ซี พี ออน หุ้นเด่นในกลุ่มค้าปลีก ในภาพรวมกันหทัยศรัทธามองว่าการลงทุนในหุ้นกลุ่มค้าปลีกยังคงเป็นไปได้ยาก เนื่องจากถูกกดดันจากผลประกอบการของบริษัทขนาดใหญ่อย่างไรก็ตามหุ้น ซี พี ออน ยังคงเป็นหุ้นที่น่าสนใจในกลุ่มนี้ แต่ทำไมถึงเป็น ซี พี ออน อาจเป็นเพราะ ซี พี ออน มีความหลากหลายของธุรกิจมากกว่า หรือมีกลยุทธ์ที่แข็งแกร่งกว่าในการรับมือกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไป คำถามชวนคิด คุณคิดว่าผลประกอบการไตรมาส สาม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของ PAXT เป็นสัญญาณเตือนภัย หรือเป็นเพียงแค่ช่วงเวลาที่ยากลำบากชั่วคราว โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจของภาครัฐจะช่วยฟื้นฟูธุรกิจค้าปลีกได้จริงหรือไม่ คุณเห็นด้วยหรือไม่ว่า ซี พี ออน เป็นหุ้นที่น่าสนใจที่สุดในกลุ่มค้าปลีก เพราะอะไร อย่าลืม การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้รอบคอบก่อนตัดสินใจลงทุน และที่สำคัญอย่าเชื่อทุกอย่างที่อ่านลองหาข้อมูลเพิ่มเติมจากแหล่งอื่นๆ และวิเคราะห์ด้วยตัวเองเพื่อประกอบการตัดสินใจลงทุนที่ดีที่สุดครับ